สวัสดีครับผม กินข้าวครับกินข้าว วันนี้ถอดเสื้อนี่ผมตัดผมนะครับไม่เข้าใส่เสื้อครับผม วันนี้เรามีข้าวต้มครับ <coughs> ข้าวต้มแล้วก็นี่ เขาเรียกว่าอะไรต้มเซฟหมู ต้มเซฟหมูครับ นี่ปลาแห้งครับปลาแห้ง อร่อยมากครับ เอาจริงปลาแห้งเพราะว่า ปลาแห้งทุกชนิดผมชอบกินชนิดนี้มากที่สุดครับ นี่ เป็นปลาแห้งที่อร่อย มากินด้วยกันมา แซ่บแซ่บเลย โอเคป่ะกินก่อนครับไปเลยครับ
ขอเสียงเร็ว จาก นาแล้วก็เวลาเย็น เป่าเปลี่ยนแล้วพาจอดบนริมเดิน ลมพัดเย็นเย็นมันเดินไปตาม
วงกลมแล้วให้ลูกเดินไปหานะคะ
สนใจนั่งบนลานควายควายก่อนและเล่นยา นั่งกบร้องกบพบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจร เขาบินคอก่อเมื่อตอนจะค่ำลมพัดไปชม สาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลานกระโดด นก กระยางเดินเลี้ยวส่องหากลาตัวคง ทั้งบนน้ำร้อนกันก็หอม ฝรั่งกระโดดสาวยาคงลอย มา เขียว เลี้ยวเรื่องรองข้าวรองสีทองมองสวรรค์สุดชอบ นั่งทำไทยและน้ำไรยกยอเสียงโอไปสีทอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม่ ใจมองให้นวลเนื้อทองมาที่หลังควายชมตู คงสู่คำสาวและข้างนวลยางเมื่อ จังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮา เสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าเคยแล้วมาจอดคุยกันเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปกับ คืนเลืองเรื่องรองเข้าโรงสีทองมองสวรรค์ชูช่อ นั่งและใครละเล่นนั่งใครยกยอเสียงบอกกัน บอก เรื่องลุง
สุขสันต์ตะวันยังรุ่งเต้นจังหวะตาลุงบนหลังควายในยามเย็น
ใจกว้างและได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันและทั้งวันยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น จบแล้ว ร้องถูกด้วย ภาษาอายุตั้งตาละน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปิด น้องอายุ30 30เธอมายังสวย จะตึงตึงตึงตังละน้องเอ๋ยเขาจังเขาดังคำบัว ยิ้มยังหวานสวย ฟ้าเดียวยังมองตาเปียว โทใครจะเชื่อว่าแม่เป็นเรื่องอายุมากแล้ว30ยังแจ๋วไม่ว่า นักแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอนสาว โอ้แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันในวันนี้ด้วยนะครับ โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเลืออายุมากแล้ว40ยามแจ๋ว นักแจ๋วซึ่งจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอาสะตอน30โคตรแม่แก้มสองหยิบ20ดูสิยังสวยมาก30ดูสิยังสวย40ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย สวัสดีทุกคนครับ ได้ครับได้โอเคต่อไปนี้ครับโอเค คุณแจ้งอยู่ไหนครับ สายลมบอกริ้วบอกริ้วพัดปลิวละลอย คิดถึงอู่ตอนที่เคยนอนหัวใจไว้ลอย จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่ แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เตี้ยนนี้ เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันรู้นะถ้าวัดนั้นที่จระเข้3,000คุณเจร้องไหนครับเนี่ย ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นยิ้มเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนไม่ตา ปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ขอบคุณครับ สายลมโบกริ้วโบกริ้วพัดปลิว คิดถึงดูตอนที่เคยนอนพี่เจช่วยร้องเลยครับ
วันย้อน
เชิญครับ
พระเสกคาถา ให้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบ
สุดยอด
รูปปั้นอีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี วัดโพธารามวัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่ง ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องที่สุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเมื่อคราวก่อน หลวงปู่ช่วยบอกขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วย ศิษย์วัดโพธาราม เฮ้ เฮ้ ขอเสียงหน่อย เฮ้ หา จากนานมาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าเพลงแล้วพาเจ้าลุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตาม แสนสุขใจนั่งบนลานควายควายก็เลี้ยงเล่นยา นั่งก็ร้องก็เพราะอยู่กลางนาเสียงเขียนร้องจ้าเมื่อเวลาคนรำ นกน้อยบินจรนกเขาบินคอนออกเลยตอนจะค่ำ ลงผู้พัดไปชมสันสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลานกระโดด นก เดินเลี้ยวมองดอกหาปลายตัวผม นั่นตัวนักร้องนั่นตัวของผม ฝรั่งกระโดดสาวยังคงลอยคอ มา ผิวเลี้ยงนักร้องเข้ารถสีทองมองสวัสดิ์ทอง นั่งทำให้เล่นอะไรยกยอเสียงบอกไอสิทอฟังเพลงตะลุง มา มันไม่ใจปองได้นวลเนื้อทองมาที่หลักไว้ชมทุ่ง คงสุขคงสนและทั้งมันยามเย็นเต้นจังหวะตะลุงบนหลักวายลา เฮ้ เฮ้ หา จากงานนาและเมื่อเวลาเย็น เป่าเคยละพาจะคุยกันเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาแซวเล่นไป ที่เมืองจะรอเข้าโรงสีน้องบนสวรรค์ชูช่อ นั่งกันไทยและเล่นกันไทยลงยอเสียงของ เรื่องละ
สุข ตะวันยามรุ่งเป็นจังหวะตาลุงบนหลังว่าในยามเย็น
ใจความละลายตัวนึกพ้องว่าที่หลังไว้ชมทุ่ง คงส่งคงสารและคงวันยังน้องเต้นจังหวะตังลงบนหลังไว้ในยามเย็น เฮ้ หาเสร็จจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น จบแล้วร้องเพลงด้วย ครับ เออ ไม่เป็นไร รอบนี้ผิดรอบหน้าเอาใหม่แก้ตัว <laughs> จ้ะ เอา เอาแม่เดี๋ยวค่อยแข่งดีกว่าครับ ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานขึ้นบ้านเป็นหมอแคน หนุ่มหมอลำลำได้งามขอแคน เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนั้น
เออนวลน้องงามกระไร เพียงใด
เมื่อใจหนุ่มหมอลำเจ้าพอทำงามเหมือนกันยามค่ำเรือนพ้องงามดกดำหน้าแล โอ้ ละนะโอ้ละนะหนูเนยคอยถือแคนมาขอนแก่นวอนเสียงแคนตะแลนแตร แลนแตร แลนแตรแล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 นแตรแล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 นแตรแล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 นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแต่เดินตาแล้วก็ว่าแม่ งามเหลือเนื้อเย็น แรกเห็นก็อยากเป็นแฟน
มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมใจเต้นกับหมอแค คอยว่า
แม่สาว
ขอนแก่น
ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
ฝั่งนั้นบอกร้องไม่ได้ มาตั๋วกันก็เลย
เดี๋ยวเรามาช่วยกันร้องนะแม่ช่วยกันนะ ลมแตร ลมแตร
ไปเร็วเนี่ย
ตะลึงเหลือโอ้แม่เนื้อเย็น งามแม่เบิ่งตาแม่บ่ไหวแม่ งามเหลือเนื้อเย็น ท่านก็อยากเป็นแฟน
มาเถิดมาเป็นคู่ใจ จงร่วมใจที่เป็นผู้บอกเอง ขอให้
แม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย ขอบคุณครับ โอ้แม่